คนที่เข้าไม่ถึงน่ะมัน มันก็เหมือนเปรียบเหมือน ขนวัวกับเขาวัวแหละ
อืมธรรมดา
เออ คนที่ไม่ถึงก็อยู่เปลือกอยู่ผิวหนังเนี่ย เขาวัวนี่ยังเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะ อืม แต่ขนวัวเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย
คนหวนเนี่ยทิ้งอย่างเดียว ทิ้งอย่างเดียว
<laughs> มีเยอะก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้
ไม่มีประโยชน์
ฮะ โอ้
ทำอะทำที่แท้ก็อย่างปกติอยู่แล้วแม่ที่เขาไม่เอากันก็เขา พอเข้าถึงความไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรใครจะเอาอ่ะ
มันเสียสละไม่เป็นเสียไม่ใช่มันหวงมันตนีตนีแม้แต่ความรู้ตนีแม้แต่ความรู้สึกดีๆที่ไม่แบ่งปันเนี่ย มันเริ่มตนีแม้แต่ว่าอุ้ยฉันได้ของดีมาแล้วฉันไม่เอาให้ใครหรอกฉันจะรักษาไว้ เออมัน
มาม่าของฉันมาม่าของฉัน
อืม มันก็มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะ
ไอ้พวกนี้
คุณได้ไปแล้วเนี่ย โอ้โห นั่นเมื่อก่อนมาไปเจอคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาได้หนังสือมาเล่มหนึ่ง เนี่ย เราก็ไปขอดูโอ้ยกอดไว้อย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ มีหายากมีเล่มเดียว โอ้ แค่นี้คุณยังตนีเลย เป็นหนังสือเขาบอกว่า หนังสือสภาวะธรรมอะไร คุณตนีในธรรมเนี่ย คุณจะไม่มีโอกาสก้าวหน้ามันเลยนะ ธรรมคือความเป็นปกติธรรมดา มันยิ่งใหญ่มากนะ คุณน้อมเข้าหาธรรมที่เป็นความจริง คุณก็จะได้ความจริงจากธรรมว่าชีวิตคุณ ควรจะเพาะพันธุ์แบบไหน
งั้นมาสอนใครนะพอตายเราตายทุกขณะนะ
ตายอยู่ทุกขณะแหละ ไม่ใช่คนเดิมที่ไหนล่ะ
ตายทุกวินาทีตายทุกขณะจิต
อืม กระดับกระดับอยู่นั่นเนี่ย มันไม่เคยจีรังหรอกอะไรน่ะ แต่ถ้าเราทำได้อะ มันได้เป็นของเราไหม มันก็ของจักรวาลนี่แหละ ให้จักรวาลนะเอาไปบริหาร ให้เกิดประโยชน์มากดีกว่า เอาไปให้คนใดคนหนึ่ง เขาก็ไม่รู้จักประโยชน์เนี่ย ปล่อยไว้
อืม
ปล่อยให้ธรรมชาติเขาจัดการ
ก็อย่างพระพุทธเจ้าท่านบอกนะสังฆทานน่ะเพิ่มคนส่วนรวมไปเป็นบุญมหาศาลแต่ถ้าเฉพาะเจาะจงกับครูบาอาจารย์คนใดคนหนึ่ง
อืม
มันก็เป็นกระจุกอยู่ไม่กระจายบุญมันไม่มหาศาล
คุณไม่ ก็เขาเจาะจงเจาะจงอ่ะ
โอ้โห
แล้วมันก็คาดหวังไง
ครับ ส่วนน้ำเข้าบ้านแล้วต้องฉีดว่าเนี่ย เจาะจงคาดหวังว่าจะได้สิ่งดีๆสิ่งดีๆทำสิ่งหนึ่งเพื่อสิ่งหนึ่ง
อืม
ไม่ได้ใจเขาไม่ได้
ทำก็คือทำจบก็คือจบ งั้นคุณก็ไม่จบ คุณก็คิดถึงผลของมันอยู่ตลอดเนี่ย
แล้วก็รอผลมันด้วยถ้าไม่ได้ผลมันก็มีปัญหาอีกไหนทำบุญแล้วทำไมไม่เห็นได้ดีเลย ทำแล้วไม่เห็นได้อะไรเลย ใช่ไหมครับมันจะเป็นอย่างนั้นนะเนาะ
ได้ดีเป็นรูปธรรม
ทำดีแล้วก็จบ ทำแล้วก็จบ ไม่ต้องคาดหวังไม่ต้องอะไร ดีแล้วก็ดี เสร็จแล้วก็จบ